สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพระเครื่องเมืองสองแคววันนี้เป็น EP ที่58นะครับประจำวันที่19เดือนตุลาคม2568นะครับวันนี้มาเปิดในราคา100บาททุกรายการพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ Oum7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับพี่วันนี้นะครับ100บาททุกรายการนะครับผม100บาททุกรายการพี่ๆท่านใดปิด1องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง50บาทนะครับพี่ปิด2องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับ100บาททุกรายการราคาเดียวยาวๆเลยนะพี่นะวันนี้ รายการที่1เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เลี่ยมสแตนเลสนะครับรายการที่1 100บาททุกรายการรายการต่อไปรายการที่2เป็นหลวงปู่ทวด เป็นเคลือบกระเบื้องสีน้ำเงินนะพี่นะ รายการที่2นะครับผม รายการต่อไปรายการที่3เป็นพระศิวลีนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่3ศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านหลังเป็นยันตุ๊กตา รายการต่อไปนะครับรายการที่4พระสมเด็จนะครับรายการที่4รายการต่อไปนะครับรายการที่5นะครับรายการที่5อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับ รายการที่5นะครับสมเด็จหลวงปู่ภู รายการต่อไปรายการที่6นะครับพระขุนแผนเคลือบกระเบื้อง รายการที่6นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่7นะครับสมเด็จวัดเกตชโย รายการที่7นะครับ รายการต่อไปรายการที่8นะครับเป็นพระผงกระดูกนะครับรายการที่8รายการต่อไปรายการที่9นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับรายการที่9รายการต่อไปรายการที่10นะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม รายการที่10นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่11รายการที่11เป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเลี่ยมกันน้ำรายการที่11นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่12หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่12นะครับสีแดงนะครับสบู่เลือด รายการต่อไปรายการที่13องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ รายการที่13ไม่ทราบที่ รายการต่อไปรายการที่14นะครับพระสมเด็จวัดเกศชโยรายการที่14เลี่ยมกันน้ำ รายการต่อไปรายการที่15หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับพี่นี่ครับออกเงินเงินนะครับรายการที่15ได้มา2องค์นะพี่นะ รายการที่16นะครับหลวงพ่อเงิน รายการที่16นะครับ รายการต่อไปรายการที่17นะครับเหรียญอาจารย์นำ พัทลุงนะครับรายการที่17เนื้ออันปากการายการต่อไปรายการที่18เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง รายการที่18นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่19ปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่19รายการต่อไปรายการที่20นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่20รายการต่อไปนะครับรายการที่21นะครับสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับรายการที่21ด้านหลังเป็นตาปั๊มอะไรสักอย่างนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่22นะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับเคลือบกระเบื้องรายการที่22รายการต่อไปนะครับรายการที่23หลวงปู่ทวดนะครับพาปากเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08รายการที่23รายการต่อไปนะครับรายการที่24อันนี้เป็นเนื้อชิน ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่24นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่25นะครับเนื้อชินไม่ทราบที่ รายการที่25รายการต่อไปรายการที่26เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับลงยาลายธงชาติรายการที่26นะครับ รายการต่อไปรายการที่27เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับรายการที่27โอ้ยขออภัยครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่28หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่28เหลี่ยมสแตนเลสนะครับรายการต่อไปรายการที่29เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือน รายการที่29นะครับแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม รายการต่อไปนะครับรายการที่30นะครับเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งเหรียญครับรายการที่30รายการต่อไปรายการที่31นะครับพระสมเด็จนะครับรายการที่31รายการต่อไปนะครับรายการที่32เป็นพระล่วงลางปืนเนื้อชินนะครับ รายการที่32รายการต่อไปนะครับรายการที่33นะครับอีกหนึ่งองค์ครับพระล่วงลางปืนรายการที่33รายการต่อไปนะครับรายการที่34เป็นสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยนะครับหลังยันหนุมาน รายการที่34รายการต่อไปนะครับรายการที่35เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อฉุยนะครับ รายการที่35รายการต่อไปรายการที่36เป็นเหรียญฉลุ พ่อโสธร รายการที่36นะครับ รายการต่อไปรายการที่37เหรียญพ่อเกษมเขมโก ปี36นะครับรายการที่37รายการต่อไปรายการที่38เหรียญหลวงพ่อเดิม2482รายการที่38 รายการต่อไปรายการที่ 39 นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง รายการที่ 39 รายการต่อไปรายการที่ 40 หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรายการที่ 40 รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ 40 รายการนะครับผม 100 บาททุกรายการนะครับปิด 1 องค์ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับพี่ปิด 2 องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ Oum7146 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ